วิธีปล่อยวางง่ายๆในชีวิตนะคะ หนึ่ง อย่าคิดถึงอดีตค่ะ อดีตมันเป็นสิ่งที่เกิดไปแล้ว เกิดขึ้นแล้ว และจบไปแล้วค่ะ เราแก้ไขอดีตอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ครวญเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นมาค่ะ น่าจะเกิดขึ้นเลย ก็มันเกิดไปแล้ว ไม่น่าจะทำเลย ก็มันทำไปแล้ว ไม่น่าพูดอย่างนั้นเลย ก็มันพูดไปแล้ว ชีวิตไม่เหมือนคลิปหนังนะคะ ที่จะสามารถกรอกลับไปได้ แล้วก็เป็นลบ ดีลีท แล้วก็พากใหม่ได้ หรือว่าแก้ไขใหม่ได้ค่ะ เมื่อแก้ไขอะไรไม่ได้ก็แค่ทำใจยอมรับกับมัน แล้วใช้ความผิดพลาดทั้งหลายนำมาใช้เป็นบทเรียนค่ะ ครั้งหน้าจะได้ไม่ทำผิดพลาดอีก เอาความผิดพลาดมาเป็นครูสอนใจค่ะ เราอาจจะลืมครูได้ แต่บทเรียนที่ครูให้ไว้เราไม่ควรลืมค่ะ สอง อย่ากังวลถึงอนาคต บางคนใช้ชีวิตแค่ครึ่งทาง แล้วอีกครึ่งหนึ่งสูญหายไปกับการที่กังวลว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เท่ากับเราอยู่กับปัจจุบันแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น มีคนรักก็ไม่รู้ว่าจะรักกันไปตลอดหรือเปล่า มีลูกแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกจะเติบโตมาเป็นคนดีไหม ได้งานก็ไม่รู้ว่างานที่จะมาจะดีไหม ทั้งที่บางทีวันนี้ก็ยังไม่ได้มีคนรัก หรือมีแล้วก็ยังรักกันอยู่ดี มีลูกอยู่วันนี้ลูกก็เป็นเด็กดี งานที่ยังมีอยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดี แต่สิ่งที่ดีอยู่แล้วในวันนี้กลับถูกกังวลไปกับอนาคตที่คุณยังไม่รู้ ไม่มีใครล่วงรู้อนาคต ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตเราจะเจออะไร ไม่มีใครรู้ว่าเราจะอยู่ถึงวันนั้นหรือไม่ แต่ที่แน่ๆเรามีวันนี้ที่สุขใจ จงใช้ชีวิตทุกลมหายใจอยู่ในปัจจุบันให้มันดี ไม่ต้องกังวลถึงอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ทำปัจจุบันนี้ให้มีความสุขมากที่สุดค่ะ สาม สาม ปล่อยวางมันลง เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้ทำให้เราทุกข์หรือสุขใจไปได้ทั้งหมด แต่ใจของเราจะเป็นตัวกำหนดมันขึ้นมา ให้เหตุการณ์ต่างๆมันดีหรือร้าย ถ้าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเป็นตามที่ใจเราคาดหวังไว้ ใจของเราก็มีความสุข แต่ถ้าเหตุการณ์นั้นมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดการไว้ ใจของเรามันก็เป็นทุกข์ รถติดมากมันไม่ได้ทำให้คนทุกข์ใจได้ทุกคน บางคนมีเวลาได้อ่านหนังสือทบทวนมากขึ้นบนรถติด บางคนได้ใช้เวลาอยู่กับลูกสอนการบ้านบนรถติด บางคนได้นั่งอ่านหนังสือบนรถติดมากขึ้น คนที่ได้ไปก็มีความสุขใจเพราะรถไม่ติด แต่เด็กขายพวงมาลัยก็มีความทุกข์ใจเพราะอยากให้รถติดนานๆ เขาจะได้ขายพวงมาลัยได้มากขึ้น จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์เดียวกันต่างความหวังทุกข์สุขก็สามารถแตกต่างกันไปได้ ดังนั้นถ้าถึงที่สุดถ้ามันต้องทุกข์จริงๆแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ ก็ให้ปล่อยมันไป คิดซะว่าเป็นยังไงก็เป็นกัน คิดซะว่า ปล่อยมันไปอะไรจะเกิดก็เกิด อะไรก็ตามที่เราไม่ได้ไปให้ความสำคัญกับมัน มันก็จะไม่มารบกวนจิตใจเรา ลองปล่อยไปจะได้ไม่เมื่อย ลองวางมันไว้จะได้ไม่หนัก ชีวิตมีไว้ใช้ไม่ใช่ต้องแบกอะไรไปตลอดชีวิต สี่ ทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราว ความสุขความทุกข์ลาภยศสรรเสริญได้มา แล้วมันก็จะจากไป หัวโขนเขายืมมาให้ใส่สักวันเราก็ต้องคืนเขาไปจนได้ แล้วกลับมาใช้หัวของเราเอง อะไรที่ติดยึดไว้แน่นๆ มันจะแกะออกยาก ไม่ติดไม่ยึด ไม่จำเป็นจะต้องไปยึดติด มันจะโยกย้ายอะไรบ้าง มันก็ไม่เสียหาย ความสุขความทุกข์ของเราก็เช่นกัน มันมาแล้วมันก็ผ่านไป เหมือนกับเมฆที่อยู่บนท้องฟ้า บางวันเมฆมันก็หนา บางวันฟ้ามีหนาบ้าง มีบางบ้าง มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ก็ปล่อยมันไป บางทีเมฆมันก็หนา จนมืดครึ้มแล้วมองไม่เห็นท้องฟ้า บางครั้งเมฆดำแล้วก็มีฝนตก แต่สักพักมันก็สว่างจางหายไปแล้วท้องฟ้าก็ปลอดโปร่ง ชีวิตก็เช่นกันสุขทุกข์มันเป็นเพียงแค่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป ก็เหมือนกับเมฆนั่นแหละค่ะ เมฆพัดผ่านท้องฟ้าได้ แต่เมฆจะไม่มีวันเปื้อนฟ้า ชีวิตก็เช่นกันค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ